บ่อเนี่ยผมจะปล่อยปลาอยู่ สี่พันห้าร้อย ตัว
ใช่ไหมคะ
ผสมพันธุ์เองครับผสมเทียมเองฉีดเองคัดพ่อแม่เองสร้างพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาเองครับผมพัฒนามาเรื่อยๆๆห้าปีจนประสบความสำเร็จ จนเป็นปลาที่ว่าเลี้ยงแล้วก็โตเร็วกินอาหารน้อยแต่ตอนนี้ผมพัฒนาขึ้นมาใหม่เป็นสี่สายพันธุ์ครับ เดือนนี้เราขายกระชังนี้พอเราขายหมดแล้วลูกปลาลงใหม่เดือนหน้าเราขายกระชังที่สองปลาหมดเราลงใหม่แล้วก็มันก็จะขายได้ตลอดทั้งปีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ผู้จัดการอยู่ไกลนิดนึงค่ะ พี่น้องอยู่ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ พี่น้องคะคนกรุงเทพเขากระเฮ็ดผสมผสานคือกันเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่หม่องนี้นะคะ เป็นพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ พี่น้องเฮ็ดผสมผสาน แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงปลาเป็นหลักนะคะ พื้นที่หน่อยแต่อัดแน่นนะคะ พี่น้องที่สำคัญราคาแพงแพงแบบใดเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเจอกับพี่บังอาลีกันเลยค่ะ พี่น้อง ไปกันเลย ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเจอพี่บังอาลีค่ะ พี่บังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ฟังภาษาอีสานออกไหมคะพี่
พอได้ครับผม
พอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวหนูเว้าผสมกันก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม ได้ครับผมได้ครับผม
ค่ะ พี่บังคะไอพื้นที่ตรงนี้มีกี่ไร่คะ
เอ่อพื้นที่ตรงนี้เฉพาะสำหรับเลี้ยงปลาทางเกษตรจริงๆนี่คือหนึ่งไร่ครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นบ่อเพาะลูกพันธุ์หนึ่งไร่ครับผม
ค่ะ
อ่าตรงนั้นเราจะเช่าครับแต่ถ้าที่เป็นทำเกษตรจริงๆก็คือหนึ่งไร่
อืมทำอะไรบ้างคะในสวนคะพี่บัง
ครับผม อ่าเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาหมอ ฟาร์มไก่ชนฟาร์มปลากัดส่งออกครับผม
โหส่งออกเลย
<laughs> แล้วก็มีนกสวยงามบ้างนิดหน่อยครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
เอาพี่บังคะเป็นไปเป็นมาจังใดค่อยได้มาเฮ็ดเกษตรค่ะพี่
แรกๆก็ทำงานบริษัทนะครับแต่เราชอบเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเราชอบเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยหันมาเมื่อก่อนไม่มีที่ครับที่นี้ก็เช่านะครับตรงเนี้ย เมื่อก่อนผมเช่าแล้วก็มาก็มาอยากจะเลี้ยงปลาทำยังไงจะเราเช่าที่แล้วเราอยากจะได้ซื้อที่ตรงนี้เราจะเลี้ยงปลายังไงเพื่อจะให้ได้ที่ตรงนี้
อืม
ผมก็เลยที่แรกผมทดลองเลี้ยงปลาช่อนไปดูจากใน YouTube หรือในเอ่อเขาเรียกอะไรนะ Facebook ก็ไปเห็นเขาเลี้ยงปลาช่อนผมก็เลยเริ่มเลี้ยงปลาช่อนมาก่อนก็ไปช้อนปลาช่อนตามท้องนาไปดูเจ้าหนึ่งเขาจะรับซื้อลูกคอกเพื่อจะเอามา ฝึกให้กินอาหารเม็ด ผมก็ออกไปช้อนตามบ้านนอกตามท้องนามาเลี้ยงมาอนุบาลมันตายหมดครับผม
ค่ะ
มันไม่ยอมกินอาหารเราก็หาวิธีจนค้นพบวิธีปั้นอาหารก้อนแล้วลอยน้ำ ให้เขากินพอเขากินเขารอดเขาเราเราช้อนมาสมมติเราช้อนมาได้ สามพัน ตัวเขาจะรอดอยู่ประมาณ สองพัน ตัว เราก็จะมาเลี้ยงพอเขาเริ่มกินอาหารเม็ดปุ๊บเราก็เอามาลงบ่อดินเริ่มเลี้ยง แต่ทีนี้ว่าไซส์เนี่ยมันจะไปได้ช้ากว่าปลาที่ผสมเทียม
อืม
ครับผมเราก็เลย หยุดตัวนั้นก็เลยมาเลี้ยงหันอยากเลี้ยงปลาหมอแล้วทีนี้ปลาหมอราคาดีก็หันไปหาปลาหมอก็ไปตามประมงไปหาพวกปลาหมอมาเลี้ยงแต่ว่า ไปแล้วไม่ค่อยมีของเมื่อก่อนนี้ลูกปลาหมอหายากครับผมเขตกรุงเทพจะไม่ค่อยมีของก็มีมีก็มีเป็นชุมพรผมก็เอามาเลี้ยงก็นึกอยากจะผสมพันธุ์เอง
ค่ะ
ก็เลยพัฒนาสายพันธุ์เองมาเรื่อยเลยเสาะหาไปหา ที่กรมทหารเรือที่ก็เป็นประมงโยธกาเขาเรียกศูนย์หัตถกรรมทหารเรือผมก็ไปได้พ่อแม่จากตรงนั้นมาแล้วก็มาพัฒนามาทำสายพันธุ์เองขยายสายพันธุ์เองพัฒนามาเรื่อยๆๆห้าปีจนประสบความสำเร็จ จนเป็นปลาที่ว่าเลี้ยงแล้วก็โตเร็วกินอาหารน้อยครับผม
อืมบังคะไอสายพันธุ์บังอารีนี่คือเป็นเป็นชื่อของ
เป็นชื่อผมเองครับผม
ปลาเหรอคะ ใช่ไหมคะ
เป็นชื่อเล่นครับผม
หนูก็ว่าอยู่
อ่าฮะ
อ่าแล้วทีนี้ตอนนี้คือมีกี่สายพันธุ์นะคะบัง
ตอนนี้ผมอ่าที่จริงทุกวันนี้มันมีสามสายพันธุ์แต่ตอนนี้ผมพัฒนาขึ้นมาใหม่เป็นสี่สายพันธุ์ครับตอนนี้ผมเอาเลือดที่มันเป็นลูกอินเดียที่เขาเอาปลาจากเวียดนามไปเลี้ยงที่อินเดียไปไปขยายสายพันธุ์เพาะที่อินเดีย แล้วก็มีชาวอินเดีย ที่เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เขามา ชวนที่ไปทำฟาร์มปลาด้วยเขาก็เลยเอาตัวเนี้ยมาให้เราก็เลยพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อเอาตัวเนี้ยมาผ่ากับของเรา
อื
อ่าตอนนี้ก็กลายเป็นเลือดแฝงเป็นสี่สายเลือดแล้วครับเป็นสี่สายแล้วเพื่อจะพัฒนาให้มันใหญ่ให้เร็วแล้วกล้ามเนื้อที่หนาครับผม
ม โอ้ค่ะ
ครับ
โอ้เป็นลูกหลายครึ่งเลยตอนนี้
หลายครึ่งเลยครับมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับคนชอบครับ เราจะไปเลี้ยงแค่ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปลาเนี่ยลูกพ่อแม่ปลาเนี่ยผมจะต้องพัฒนาทุกปีนะครับ
อืม ค่ะ
ผมจะไม่เอาพ่อแม่ปลาชุดเก่าๆขึ้นมาทำมาทำขึ้นมาทำมันก็จะกลายเป็นเป็นลูกที่มัน inbreed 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 ไปเรื่อยๆเราไม่เอางั้นครับเราจะต้องพัฒนาฉีกออกไปเรื่อยๆฉีกออกไปเราจะต้องฉีกเลือดมันออกไปครับไม่งั้นมันจะชิดจะกลายเป็นตัวคด ตัวสั้นที่เขาเรียกเอ่อเป็นปลา อะไรนะเขาเรียกปลาปลาดอทนะครับที่มันจะเป็นตัวสั้นๆป้อมๆเป็นปลาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับกระโดงหลังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละคือปลาชิดเป็นปลาเลือดชิดครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องฉีกสายเลือดออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยผมจะทำพ่อแม่เก็บไปทุกปี
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเอกลักษณ์ของเขาที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์พิเศษเลยนี่คือเป็นยังไงอะคะบัง
เอกลักษณ์พิเศษก็คือเขาโตเร็ว โตเร็วแล้วก็ คือขายได้ขายได้เร็วครับคือย่นระยะเวลาจากที่กายเมื่อก่อนครับปลาหมอจะเลี้ยงกันหกเดือนถึงเจ็ดเดือน แล้วเราใช้ไซส์สี่ตัวโลสามตัวโลเนี่ยทุกวันนี้สี่เดือนเราก็ได้แล้วครับผม
สี่เดือนเหรอคะ
ครับผมสี่เดือนกินอาหารโปรตีนสูงสองเดือนและอีกสองเดือนลด กินอาหารโปรตีนยี่สิบห้าแต่เราเพิ่มวิตามินเพิ่มสารอาหารตัวอื่นเข้าไป
ค่ะ
ครับผม
เอาค่ะบางคะก็สมมุติว่ามีคนเขาอยากจะเอ่อเริ่มเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบงบางแนะนำเรื่องตั้งแต่การเตรียมบ่ออย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับผมการเตรียมบ่อก็คือถ้าเรามีบ่อเก่าอยู่แล้ว เราก็สูบน้ำออกให้แห้งครับผมถ้ามันมีเลนเราก็ปล่อยให้หน้าเลนแห้งแตกระแหงนิดนึงเอ่อเวลาเราจะเริ่มเลี้ยงเราก็หว่านปูนขาวหว่านเกลือ อ่าหรือไม่งั้นก็ถ้าเราไม่เรายังไม่เลนเราเยอะเราก็ควรที่จะเอาน้ำเข้าสักคืบหนึ่งแล้วหว่านด่างทับทิมนะครับ
อื
วางด่างทับทิมแล้วปล่อยฆ่าเชื้อไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็ได้สักหนึ่งอาทิตย์เราก็ดูดน้ำด่างทับทิมออก
ม
แล้วเราก็มาหว่านปูนขาวหว่านเกลือเตรียมน้ำเพื่อจะเอาลูกปลาลงแล้วครับผม
อื
วิธีการฆ่าเชื้อโรคในดินนะครับ
ม ค่ะ
ครับผม
แล้วมันมันจะมีผลไหมคะบางสมมติว่าบางพื้นที่อย่างเงี้ยเขาจะมีแบบน้ำกร่อยน้ำเค็มอะไรเงี้ย
เอ่อน้ำก่อยน้ำเค็มมีผลไหมครับถามว่ามีผลไหมมันอาจจะมีผลเป็นบางที่เราต้องดูว่าเขาก่อยเค็มหรือก่อยเปรี้ยวครับผม
อื
อ่า
ม
ก็วิธีการเช็คเราน้ำเข้าเต็มบ่อปั๊บเนี่ยเราอยากจะเอาปลาปล่อยเราอย่าเพิ่งสั่งปลาครับ อ่าเราเอาน้ำเนี่ยขึ้นมาหนึ่งกระป๋องไปช้อนปลาซิวปลาสร้อยมาเอามาใส่กระป๋องไว้
ค่ะ
ข้ามคืนถ้าข้ามคืนปลาซิวที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยไม่ตายแสดงน้ำใช้ได้ แต่ถ้าปลาซิวนาตายแสดงว่าน้ำไม่ใช้ไม่ได้เราต้องปรับสภาพน้ำใหม่ใช้โดโลไมต์ควบคุม พี เอช ควบคุมสีน้ำใหม่ครับผม
โอ้นี่คือการเตรียม
อืมครับผมหรือไม่งั้นเราก็จะใช้อ่าที่เขาเรียกปูนมานปรับสภาพปรับสภาพดิน
ค่ะ
อ่าเหมือนกับต้นไม้เลยครับเราต้องปรับสภาพดิน
ค่ะ
ครับผม
บางขาตั้งแต่เลี้ยงปลามาเนี่ยคือปัญหาและก็โรคอะไรอย่างเงี้ยคือเราเจอบ่อยไหมคะ
เจอบ่อยครับปลาหมอนี่เจอบ่อยนะครับแต่ผมจะแนะนำให้ควรที่จะป้องกันไม่ไม่ควรที่จะรักษาครับ ป้องกันก็คือสิบห้าวันเราควรที่จะให้กินยาสามวัน เอายาผสมอาหารให้กินเลยสามมื้อ สามวันนะครับสามวันก็คือเช้าเย็นเนี่ยมันกินอาหารเช้าเย็นเรากินไปเลยสามวันแล้วเราก็หยุดหยุดยาหยุดยาแล้วเราก็ให้กินอาหารตามปกติ
ยายังไงอะคะบาง
อ่ามันก็จะมีเป็นยาพวกปฏิชีวนะก็คือเป็นยาที่แบบอ่า รักษาโรคป่วยซึม ตัวเป็นแผลเปื่อย
อื
เป็น
ม
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นยาอ่านั่นก็คือเป็นออกซี่ร้อยก็คือเป็นยาแกนบวกและแกนลบ ก็คือเป็นแผลไปภายในและภายนอกเลย
ค่ะ
ครับผม
ที่ไปเห็นแบบเป็นเกล็ดแบบขาวๆหนัง
นั่นแหละครับนั่นเขาเรียก
ถลอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ตัวเปื่อยครับ
โอ
เป็นเป็นตัวเปื่อย้เกล็ดหลุด หรือไม่งั้นก็คีบคีบมีเลือด เขาเรียกตกเลือดมันก็จะมียาตัวอ่าก็จะเป็นออกซี่ร้อยเนี่ยก็คือพวกตกเลือดเหงือกบวมอ่าเลือดออกเหงือก
ค่ะ
อ่าตัวเป็นแผล
อื
ครับมันจะควบคุมเขาเลย
ม ค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูฟาร์มไก่ชนอีกครับผม
ค่ะ
เราเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
หลักๆก็คือจะเป็นปลาเนาะค่ะ
ครับหลักๆก็เป็นปลาอย่างไก่ชนนี่ก็คือเป็นรายได้เสริมครับผม
อ๋อ
ไก่ชนก็เป็นรายได้เสริมถ้าเราไม่ได้เลี้ยงไข่ตัวเราก็เก็บไข่กินหรือ แต่ของผมผมจะเป็นปลาเป็นไก่ที่มีสายพันธุ์หน่อยครับผมเป็นไก่ตีเป็นไก่เก่งอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อู้มาตรฐานเลยค่ะพี่บัง
ครับผมเนี่ยผมก็จะเลี้ยงล็อกครับก็แม่แม่แม่หนึ่งก็หนึ่งล็อกแม่หนึ่งก็หนึ่งล็อก
โอ้มีคอนโดห้องใครห้องมัน
อ่า ห้องคอนโดห้องใครห้องมันครับผม
โอ้สุดยอด
อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่ เงี้ยเป็นลูกไก่อย่างถ้าเป็นตัวเมียอย่างเงี้ยเราไม่ใช้วันไหนไม่มีกับข้าวเราก็ไปชำแหละสักหนึ่งตัว <laughs> ได้กับข้าวหนึ่งมื้อ
โอ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นแม่ไก่พวกนี้จะเป็นไก่พันธุ์ดีหมดครับเป็นไก่ที่ตีชนะล้านมาครับผม
้ โห
อ่าเป็นไก่บอลครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเอ่อ อันนี้จะเป็นของซุ้มหมอผีครับผม
ซุ้มหมอผี
อ่าแล้วแม่ไก่ก็ผมซื้อเข้ามามันเป็นเอ่อบุเรงนอง เป็นไก่ที่ตีแม่น ก็เลยเอาเข้ามาพัฒนาเพื่อจะขายลูกลูกก็เวลานั้นเอ่อเวลาเขาเต็มร่างเราก็จะไปขายตัวละ สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับผมเขาก็มาตามสายที่เขาเอาไปเลี้ยงตี
อืมค่ะ โอ้พี่น้องมาเจอสายไก่ตีค่ะพี่น้อง
<laughs> สายไก่ตีครับผม <laughs> อันนี้ส่วน ส่วนอีกคอกหนึ่งอีกอีกอีกโรงทางนู้นก็จะเป็นสายโกเซม ท่านสสของท่านสส
อืม ค่ะ
ครับผมผมก็จะทำสองสายแล้วก็แยกโรงกัน
โอ้ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้เอาพี่น้องเอาขาวๆเนาะค่ะเนาะไก่ตีค่ะพี่น้อง
<laughs> ไก่ตีไก่ตี
โอ้มีแต่ตัวสวยๆค่ะพี่บัง
<laughs>
นี่
อันนู้นจะเป็นบ่อพ่อพันธุ์ครับผม อันนี้จะเป็นบ่อที่เราเอ่อทำลูกพันธุ์ขึ้นมาเพื่อจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ครับผม
โอ้หมายถึงว่าอันนี้เป็นบ่อ
อ่าสองใบนี้เมื่อก่อนผมเลี้ยงปลาเนื้อผมทำปลาเนื้อขายบ่อเนี่ยผมจะปล่อยปลาอยู่ สี่พันห้าร้อย ตัว เพื่อจะกันให้กันกันตายกันนกกินอยู่ห้าร้อยตัวแล้วก็จะเหลือประมาณ
โอ้
สี่พัน
ค่ะ
จะได้ปลาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย โล ครับผมสองบ่อนี้เหมือนกันบ่อละสองบ่อละ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย โลแต่ตอนนี้ผมจะมาเพราะว่าปีนี้มันจะสิ้นปีละผมต้องการเก็บพ่อแม่พันธุ์สายใหม่ขึ้นมาผมก็เลย ทำยีนฝั่งแม่และยีนฝั่งพ่อเพื่อจะมาเปรียบเทียบกัน
โอ้โห
แต่ยีนถ้ายีนฝั่งนี้เด่นฝ่ายีนแม่เด่นกว่าเราก็จะเก็บดินคัดยีนแม่ไว้ทำพันธุ์ยีนพ่อเราก็จะขายออกเป็นปลาเนื้อไป
ค่ะบางคะการขยายพันธุ์ปลาเนี่ยก็คือผสมพันธุ์เองหมดเลยใช่ไหมคะ
ผสมพันธุ์เองครับผสมเทียมเองฉีดเองคัดพ่อแม่เองสร้างพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาเองครับผม
โอ
ครับเดี๋ยววันนี้จะมี
้
สาธิตให้ดูครับผมเป็นเบื้องต้น
โอ้สุดยอดค่ะ
ครับผม
บางคะแล้วไซส์ไซส์ปลาที่เอ่อส่งเนี่ยค่ะเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
ถ้ากรุงเทพกรุงเทพนี่จะใช้อยู่ประมาณขั้นต่ำเลยกรุงเทพจะใช้สี่ฮะ สี่สามสองครับผม
สี่สามสองคือยังไงคะ
ใช่ก็คือสี่ตัวโลสามตัวโลสองตัวโล
อื
ทางกรุงเทพครับผม
ค่ะ
คือราคาตั๋วเฉลี่ยแล้วคือตั๋วเฉลี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นสามสอง สามสองนี่กรุงเทพจะอยู่ที่เจ็ดสิบ ครับผมล่าสี่
กิโล
สี่ห้านี่จะอยู่ที่หกสิบ
อื
หกสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มค่ะ ค่ะ
แต่เราตั๋วเฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่ที่อ่าหกสิบห้าบาทคือตั๋วรวมเลย
อืม ค่ะ
เอามาเฉลี่ยกันแล้วก็เหลืออยู่ที่หกสิบห้าบาทหกสิบห้าบาทก็ยังมีกำไรครับอย่างบ่อนี้ก็กำไรอยู่คราวๆหนึ่งก็ สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
โอ้บ่อเดียวนี่ใช่ไหมคะ
ปลาได้พันสองร้อยโล เรากินอาหารอยู่ สี่หมื่น บาทประมาณ สี่หมื่น บาททั้งค่าไข่ทั้งค่าวิตามินอะไรเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น เราจะจับขายอยู่ประมาณ
อืม
แปดหมื่น ครับผม แปดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน อยู่ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ แล้วปลาตัวเล็กอย่างเงี้ยบังไปส่งเองหรือเปล่าคะหรือยังไง
อ๋อตอนนี้ก็จะทำตลาดส่งเองครับผม
โอ
<laughs> เห็น้ใจทางอีสานแล้วบางคนโทรมาปุ๊บเราไม่มีของเราไม่ได้ส่งครับเดี๋ยวนี้ก็ก็จะไปส่งแต่ก็ขอจำนวนนิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะมีลูก
หรือไม่งั้นก็มีแบบหลายๆเจ้าเป็นเป็นเส้นทางเดียวกัน
<chuckles> ใช่ไหมคะ
เป็นเส้นทางดานเส้นทางเดียวกันผมก็จะนัดเลยว่าวันนี้ผมไปผมจะไปแถบนี้นะแถบนี้แถบนี้นะใครที่ต้องการก็ แผนเข้ามาได้เลยครับถ้าไปส่งก็ผมขอบวกอีกหน่อยครับผมเพราะต้องไปจากกรุงเทพ
อื ม ค่ะ
ก็จะอยู่ที่บาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบแล้วแต่ไซส์ครับผม
โอ้ ค่ะ
ครับผม
โอ้มีหลายไซส์หลายขนาดเนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะแต่หลักๆแล้วพี่บังก็ทำหลายอย่างเนาะ
ทำหลายอย่างครับก็คือเวลาว่างเยอะครับเลี้ยงปลา เวลาว่างเยอะก็ปลูกต้นกล้วยเลี้ยงไก่ชนไก่ชนเราก็เลี้ยงเราไม่ได้ออกตีบางทีก็อาจจะไปบ้างเราก็เลี้ยงอาศัยว่า ขายตามสายเลือด นกสวยงามตอนนี้ราคาไม่ดีก็เอาออกไปสักครึ่งเหลือไปสักหน่อย
นกสวยงามนี่แบบเป็นนกยังไงอะคะ
เป็นพวกนกเล็บเบิร์ดนกหงส์หยกอะไรพวกนี้ครับผม้
โอ พี่เพื่อนเทศหลายอย่าง
อ่าแล้วก็มาตอนนี้ก็มาได้คุยกับบริษัทคนที่รับซื้อ รับนำรับส่งออกปลากัดสวยงามตอนนี้ก็เลยเพาะปลากัดสวยงามครับผม
อุ้ยพอประกาศสวยงามเองพร้อม
ครับผมเพาะปลากัดสวยงามเพาะลูกไลเองครับผม
โอ้สุดยอดแม่งค่ะพี่น้อง
ครับผม
อ่าพี่บังคะเอ่อถ้าสมมติว่ามีคนอยากจะเข้ามาขอความรู้หรือว่าเขาอยากได้พันธุ์ปลาอย่างเงี้ยสามารถติดต่อ
อ๋อยินดีครับผม
ติดต่อได้ทางไหนคะ
ติดต่อศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด ห้า ห้า หก แปดครับผมหรือเข้ามาเที่ยวที่ฟาร์มก็ได้ครับผม
อืมค่ะมีเฟซมีเพจอะไรไหมคะ
อืม เฟซบุ๊กเหรอครับเพจนี่ก็คือเป็นปลาหมอพันยักษ์บังอาลีครับผมเพจ
โอ้
ครับผม
โอเค
ถ้า เฟซบุ๊ก ก็คือ บังอาลีเฉยๆครับ A R L E แล้วก็ L E E ครับผม
ค่ะเอาพี่บังคะวันนี้ก่อนจะจบรายการอยากให้พี่บังฝากอะไรถึงชาวประมงชาวเกษตรกร
ครับผม อ่าครับผมก็คือเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องหาวิธีในเศรษฐกิจแบบเนี้ยเศรษฐกิจ ข้าวมากข้าวยากหมากแพงใช่ไหมครับอาหารก็แพงทุกอย่างแพงหมดอ่ะแต่ราคาปลาไม่ขึ้นไง เราต้องการทำยังไงจะให้ปลาเนี่ยเราโตแล้วเราลดต้นทุนอาหารได้แล้วก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือเอาอาหารกินอาหารโปรตีนสูงสักหนึ่งสองเดือน แล้วเราต้องการจะจับสามเดือนแล้วเราต้องการจะจับสี่เดือนเราก็ลดมาเหลือเป็นอาหารโปรตีนยี่สิบห้าราคาก็ถูกลงมาอยู่ที่สองร้อยเอ่อสี่ร้อย สี่ร้อยกว่ากว่าสี่ร้อยนิดๆหรือสี่ร้อยบางพื้นที่ แล้วเราก็เอาไข่เป็ดไข่ไก่ อาหารสิบโลไข่ไก่ห้าลูกถ้าไม่มีไข่ไก่ไข่เป็ดผมจะแนะนำไข่เป็ดเพราะไข่เป็ดเนี่ยโปรตีนเขาจะสูง
อืม
คาวเขาจะแรง พร้อมกับวิตามินหนึ่งช้อนเอามาละลายน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็เอามาคลุกกับอาหาร หนึ่งลิตรถึงสองลิตรเรากะว่าดูให้เท่าให้เข้ากันไม่ต้องถึงกับแฉะครับแค่เอามันหมาดครับเอาแค่คลุกๆก็เข้าเข้ากันแค่นั้นแล้วก็ผึ่งไว้ตั้งห้านาทีแล้วเราก็เอามาให้กินอาหารจากโปรตีนยี่สิบห้าจะกลายเป็นอาหารโปรตีนสามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบห้าโดย โดยนั่นเลยโดยปฏิเสธเลย
โอ้โฮมีสูตรเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผมมันมันปลาเลี้ยงก็มีสูตรนะครับผม
ค่ะ
บางคนเลี้ยงเอ้ยทำไมบางเลี้ยงได้ตัวใหญ่ทำไมเขาไปเลี้ยงได้ตัวใหญ่แต่ใหญ่ไม่เท่าบางอะไรเงี้ยอ่าแล้วน้ำหนักดีด้วยอ่าถามว่าบางแล้วปลาไข่ทำไงปลาไข่กินวิตามินพวกนี้มันก็ช่วยการไข่ได้มากด้วยปลาสมบูรณ์มันก็จะสร้างไข่
โอเคค่ะ
ครับผมก็คือ เกษตรกรทุกวันเนี่ยเราเราบางคนก็ตกงานใช่ไหมครับเราอยากให้มาเลี้ยงก็คือมาเลี้ยงทำเกษตรเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีบ่อมากมีสักบึงบ่อหนึ่งใบแต่เราเลี้ยงหลายอย่างได้ครับบ่อนี้เราปล่อยปลาหมอไปกระชังนั้นปล่อยปลาดุกไว้กิน กระชังนั้นปล่อยปลานิลหรือปลาสลิดแต่ปลาสลิดเนี่ยจะเลี้ยงรวมกับปลาหมอได้ เวลาเราจับขายเราผมจะแนะนำให้ขายเองอยู่กับบ้านครับขายแบบเกษตรพอเพียงครับ อ่าวันนี้ขายได้ห้าโลห้าโลโลละร้อยเราก็วันละห้าร้อยเหมือนเราทำงานแล้วครับเดือนเงินเดือนเดือนหมื่นห้าแล้วครับ อ่าแล้วเราก็มาระยามว่างมันเยอะครับปลาหมอแล้วก็มาเลี้ยงปลูกกล้วยอ่าปลูกอ่าสับเอ่อปลูกอ่ามะนาวมะพร้าวอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ใบตองนี่เราก็ตัดขายแต่ทางกรุงเทพนี่ใบตองเขาจะตัดขายได้ครับผม
โอ
หัวปีก็ตัด้ขายได้ใบตองนี่ก็ซื้ออยู่โลละสิบห้าบาทครับผม
ค่ะ
ครับผมเพื่อเอาไปทำขนมทำข้าวต้มมัดทำขนมเทียนอะไรพวกนี้ครับผม
ค่ะ
ฝรั่งเราก็ปลูกไว้กินเองครับเนี่ยฝรั่งกิมจู พุทรานมสดเนี่ยผมก็ปลูกกินเองครับไม่ต้องไปซื้อ <laughs> ปลูกไว้มะนาวมะกรูดส้มดีหมดเลยครับ
ค่ะพูดง่ายๆเลี้ยงผสมผสานปลูกผสมผสาน
เลี้ยงแบบผสมผสานครับไผ่ก็มีไผ่ก็กินหน่อครับสองกอสามกอ้เลี้ยงไว้แค่กินครับผมปลูกไว้แค่กิน
โอ สุดยอด
ครับผมอย่างการลงทุนคนใหม่ๆที่อยากจะมาลงทุนนะครับผมก็อยากให้เริ่มจากน้อยๆก่อนครับทดลองก่อนครับสักพันตัวเลี้ยงในกระชังดูก่อนเลี้ยงในกระชังแล้วทำตามอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าควรที่จะเติมวิตามินนะเพราะปลาในกระชังกับปลาในบ่อดินเนี่ยการอัตราการโตมันจะห่างกันถึงหนึ่งเดือนแล้วเราทำยังไงปลาในกระชังเราจะโตได้เท่าถึงบ่อดิน เราก็คือบ่อดินเขามีแร่ธาตุปลาหากินเองได้แต่ในกระชังปลาเขาออกมาหากินเองไม่ได้เราก็ควรที่จะเอาโปรตีนมาเสริมเอาวิตามินมาเสริมเอาเกลือแร่มาเสริมหรือไข่เป็ดที่ผมบอกเพื่อจะมาสร้างโปรตีนสร้างไขมันให้กับเขาเราก็เอาตัวนั้นอะไปพัฒนาให้กินในกระชังปลาก็จะโตเข้ามาแล้วเวลาการจับขายเราก็ง่ายครับปลา หนึ่งพัน ตัวเราจับขายไปหนึ่งเดือนเราขายหมดอ่าอย่างปลา หนึ่งพัน ตัวเนี่ยเราเลี้ยงสักสี่ตัวโลสี่ตัวโลมันก็จะได้อยู่ประมาณสักสองร้อยโลสองร้อยโลโลละร้อยสองหมื่นเราอยู่ได้แล้วครับผม ครับแต่วิธีการเลี้ยงก็คือถ้าเราอยากจะอยู่ได้มีเงินรายได้สักเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทหรือ แปดพัน บาทเราก็ลงไปเลยครับเดือนละหนึ่งกระชังให้ได้สี่กระชังคือสี่เดือนเดือนนี้เราขายกระชังนี้เราขายหมดแล้วลูกปลาลงใหม่เดือนหน้าเราขายกระชังที่สองปลาหมดเราลงใหม่แล้วก็มันก็จะขายได้ตลอดทั้งปีครับผม อ่ามันก็จะมีรายได้เข้าเหมือนกับเราทำงานโรงงานครับผม
สุดยอดค่ะ
กลับอยู่บ้านเราดีกว่าครับ <laughs> ครับผมครับผม
อยู่บ้านเราดีกว่าที่สำคัญได้อยู่กับครอบครัวเนาะค่ะพี่บัง
ได้ครับผมครับผมใช่
ค่ะพี่บังคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับความรู้
ครับ ครับผมครับผม
ในการเลี้ยงปลาและก็ผสมผสานเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้สุดยอดแห้งค่ะพี่น้องค่ะปลูกผสมผสานเลี้ยงผสมผสานค่ะนะคะแต่พื้นที่เพื่อนนี่บ่หลายค่ะแต่ว่าแน่นแห้งนะคะพี่น้องหน่อยๆแต่แพงค่ะ <laughs> ค่ะน้อยๆแน่นๆแต่แพง
น้อยๆแต่แพงครับ ใช้ทุกพื้นที่ครับ
ค่ะไปทุกพื้นที่เนาะค่ะพี่บังเนาะ
ครับผมใช้ทุกตารางนิ้วเลยครับ
ค่ะอ่า ค่ะทุกตารางนิ้วค่ะพี่น้อง
ตรงไหนมีโคกสร้างเล้าไก่ครับ <laughs> ตรงไหนมีโคกสร้างเล้าไก่
<laughs> ค่ะพี่น้องคะผู้ใดสนใจสามารถติดต่อพี่เพิ่นได้เด้อค่ะเดินมาเมืองพื้นที่จริงก็ได้ค่ะพี่น้องเป็นตะยูเป็นตะเมืองแห้งค่ะเดี๋ยวจักหน่อยสิเอาภาพอ่าลงเอาปลาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขึ้นมาให้เมืองค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะ นี่แหละค่ะเอาความรู้ในการเลี้ยงปลาหมอค่ะแล้วก็ผสมผสานค่ะมาฝากพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ